สวัสดีนักเรียนชั้นป .3 ทุกคนค่ะ กลับมาพบกับครูทรายอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ นักเรียนทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะ ครูหวังว่าทุกคนคงจะสบายดีนะคะ ช่วงนี้นะคะเราก็จะมาเจอกันในรูปแบบของออนไลน์เหมือนเดิมนะคะ นักเรียนทุกคนตั้งใจนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้กันในเรื่องของการคูณค่ะ ซึ่งจะยังอยู่ในเล่มที่1นะคะคณิตศาสตร์เล่มที่1ยังใช้เล่ม1อยู่นะคะ ในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการหาผลคูณของจำนวน1หลักกับ100 200 300 ไปจนถึง900และ 1,000 ไปจนถึง 9,000 กันนะคะ สำหรับในเรื่องของการคูณนะคะ ทุกคนเนี่ยเคยเจอมาอยู่แล้วนะคะ ตอนป.2 เราก็เรียนกันมาแล้ว นักเรียนเคยท่องสูตรคูณ เคยหาผลคูณนะคะ แต่เมื่อนักเรียนมาอยู่ในป.3 นะคะ เราก็จะเพิ่มความยากมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ไม่เกินความสามารถของทุกคนแน่นอนเลยค่ะ วันนี้นะคะครูก็จะมีเกมนะคะ มาทบทวนกันนะคะ ให้นักเรียนลองฝึกทบทวนในเรื่องของการคูณกันนะคะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันเติมตัวเลขนะคะ ในเกมการคูณเลขด้วย crossword นะคะ เราจะเติมตัวเลขให้ถูกต้องนะคะ ก็จะเป็นการคูณเลขและมีตัวเลขที่หายไปนะคะ ในระหว่างนี้นะคะ นักเรียนสามารถกดหยุดคลิปวิดีโอของคุณครูก่อนได้นะคะ ลองทำดูเองก่อนนะว่าควรจะเติมเลขอะไรลงไป แล้วค่อยมาดูเฉลย โอเคไหมคะ เมื่อทุกคนทำของตัวเองเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเรามาดูกันซิว่าเหมือนของคุณครูหรือไม่นะคะ ช่องนี้เลยค่ะ เติม3ค่ะ2คูณ3ได้เท่ากับ6นั่นเองค่ะ มีใครถูกไหมคะ ต่อไปค่ะ6คูณอะไรแล้วได้เท่ากับ24 เติม4นั่นเองค่ะ6คูณ4ได้เท่ากับ24นั่นเอง ต่อไปค่ะ4ค่ะ เติม4ลงไป4คูณ1ได้เท่ากับ4เห็นไหมคะ ต่อไปเลยค่ะ6คูณ5ได้เท่ากับ30เห็นไหมคะ เติม6ลงไป ต่อไปค่ะ8คูณ4ค่ะ ได้32เห็นไหมคะ และ6คูณ8ก็จะได้เท่ากับ48ค่ะ ตัวสุดท้ายค่ะ อะไรเอ่ย คูณด้วย24แล้วได้48ค่ะ2นั่นเองค่ะ ใครถูกหมดกันบ้างไหมคะเนี่ยนักเรียนของครูเก่งอยู่แล้วน่าจะพอทำได้นะคะนี่ก็คือเป็นการทบทวนการคูณของเรานะคะแต่นักเรียนอย่าลืมนะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดของเรื่องการคูณก็คือนักเรียนต้องท่องสูตรคูณให้ได้นะคะต้องแม่นนะคะต้องแม่นสูตรคูณเลยห้ามลืมนะคะจำให้ขึ้นใจเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาหาผลคูณของจำนวน1หลัก กับ จำนวนที่เป็น100 200 300ไปจนถึง900และ 1,000 ไปจนถึง 9,000 นะคะเรามาลองดูซิว่าจะหาผลคูณได้อย่างไรนะคะ เรามาดูภาพนี้ค่ะในภาพนี้นะคะก็จะมีถุง ตัวการ์ตูนเนี่ยค่ะทั้งหมด3ถุงแต่ละถุงเนี่ยมี100ตัวเห็นไหมคะมี100ตัว แล้วเราจะทราบได้ยังไงคะว่า ทั้งหมดเนี่ยมีตุ๊กตากี่ตัวทราบได้อย่างไรคะ นักเรียนลองคิดดูสิคะว่าเราสามารถทราบได้อย่างไรว่าตุ๊กตาทั้งหมดในภาพนี้มีกี่ตัว วิธีการก็คือทำยังไงคะ ใช้วิธีการบวกก็ได้หรือการคูณก็ได้ถูกต้องไหมคะถุงแรกมี100ตัวถุงที่2ก็มี100ถุงที่3ก็มี100ฉะนั้น มันก็คือการที่3คูณด้วย100นั่นเองนั่นก็คือเรามีทั้งหมด3ถุงแต่ละถุงมี100ซึ่ง จะมีความหมายที่ตรงกับการบวกก็คือ100บวก100บวก100นั่นเองซึ่งจะมีค่าเท่ากับ300นะคะ300ดังนั้นมีตุ๊กตารูปสัตว์ทั้งหมด300ตัวนั่นเองค่ะซึ่ง ถ้า100เนี่ยเป็นสิ่งที่ง่ายถูกต้องไหมคะเลขน้อยๆเราสามารถนับไปได้เลย100 200 300นะคะและเขียนไปอยู่ในรูปของการคูณได้ก็คือ3คูณ100นั่นเองนะคะได้เป็น300ตัวนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดู ตัวอย่างนี้กันนะคะของขวัญราคากล่องละ200บาทค่ะคราวนี้กล่องละ200บาทนะคะแม่ซื้อมา4กล่องค่ะ แม่ซื้อมา4กล่อง คำถามคือแม่ต้องจ่ายเงินกี่บาทคะ แต่ละกล่อง200เท่ากันเลยถูกต้องไหมคะ200เท่ากันเลยฉะนั้นเรามีวิธีการคิด2แบบได้ก็คือสามารถนำ200บวกด้วย200บวกด้วย200บวกด้วย200ทั้งหมด4ครั้งก็จะได้คำตอบหรือเขียนให้อยู่ในรูปของประโยคสัญลักษณ์การคูณก็คือมีของขวัญทั้งหมด เท่าไหร่คะ4กล่อง4กล่องนะคะเป็นตัวตั้งคือเป็นจำนวนกลุ่มคือมี4กลุ่มนั่นเองคูณด้วยแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มมีค่าเท่ากับ200บาทถูกต้องไหมคะ4คูณ200นั่นเอง4คูณ200ก็คือการที่200บวกกัน4ครั้ง200บวกกัน4ครั้ง200บวกอีก200บวกอีก200และบวกอีก200ก็จะเป็น800นั่นเองนะคะแสดงว่าแม่จะต้องจ่ายเงินทั้งหมด800บาทนะคะ ทีนี้เราลองมาดูสังเกตกันนะคะว่าการคูณจำนวน1หลักกับจำนวนที่เป็น100ไปจนถึง900เนี่ยเราจะมีเทคนิคอย่างไรนะคะ ตัวอย่างแรกเลยค่ะ3คูณ100ได้เท่ากับ300นักเรียนสังเกตนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มองในตัวของศูนย์ด้านหลังที่เป็น2ตัวนะคะเราจะพบว่ามี3คูณกับ1นะคะตัด0ออกไปก่อน3กับ1ซึ่ง3คูณ1จะมีค่าเท่ากับ3เห็นไหมคะ3คูณ1มีค่าเท่ากับ3จากนั้นเราค่อยเติม0 2ตัวเนี่ยเข้าไปทีหลังเห็นสีแดงด้านล่างไหมคะ3คูณกับ100ก็จะได้เท่ากับ300นั่นเอง ฉะนั้นเวลาเราคูณเนี่ยจำนวนที่เป็น100ถึง900เราไม่ต้องสนใจศูนย์ด้านหลังก่อนถูกต้องไหมคะเราดูจำนวนนับด้านหน้าก่อน3คูณ1เท่ากับ3เติม0ไปอีก2ตัวก็เป็น300นั่นเองเห็นไหมคะ ต่อไปค่ะ400คูณ200ได้เท่ากับ800ดูที่มานะคะ4คูณด้วยอะไรคะเราไม่ต้องสนใจ0ก่อนถูกต้องไหม คูณ2ก่อน4คูณ2เท่ากับเท่าไหร่คะ8เมื่อ4คูณ2เท่ากับ8ต่อไปเราก็เติมแค่0อีก2ตัวก็จะเป็น800นั่นเองถูกต้องไหมคะ ต่อไปค่ะ5คูณ500 5คูณ500วิธีการคือยังไงคะเราคูณแค่จำนวนนับด้านหน้านะคะที่ไม่ใช่ศูนย์ข้างหลังนะคะ5คูณด้วย5เห็นไหมคะ5คูณ5เท่ากับ25นั่นเอง5คูณ5ได้เท่ากับ25แล้วเราค่อยเติม0ไปข้างหลังอีก2ตัวเพราะ500นะคะตามด้วย0อีก2ตัวถูกต้องไหมคะก็จะได้เป็น 2,500 นั่นเอง25ต่อท้ายด้วย0อีก2ตัวก็จะกลายเป็น 2,500 นั่นเองนะคะ มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ3คูณ900ค่ะ3คูณ900ถ้าเราเอา3ไปคูณ900เนี่ยเลยเนี่ยมันจะดูเยอะถูกต้องไหมคะฉะนั้นเราเอาแค่จำนวนนับด้านหน้าค่ะ3คูณแค่9ก่อนก็พอถูกต้องไหมคะ3คูณแค่9 3คูณ9เท่ากับ27 27 เมื่อเราได้ผล 27 แล้วทำยังไงต่อคะ 0 ที่เราตัดออกไปก่อนหน้านี้ 2 ตัว เราเอากลับมาใส่เหมือนเดิมค่ะ เป็น 2,700 นั่นเอง นี่คือเทคนิคและวิธีการคูณจำนวนนับ 1 หลักกับจำนวนที่เป็น 100 ถึง 900 นะคะ ฉะนั้นในการคูณแบบนี้นะคะ เราสามารถทำได้โดยเอาจำนวน 1 หลักไปคูณกับ1ถึง9หรือเฉพาะตัวหน้าที่เป็นจำนวนนับที่ไม่ใช่0นะคะ ตัวหน้าก่อน แล้วค่อยไปเติม0ต่อท้ายอีก2ตัว โอเคไหมคะ อีกครั้งนะคะ อย่างเช่น3คูณ900 นักเรียนก็เอาแค่3คูณ9ก่อน3คูณ9ได้27แล้วค่อยเติม0ข้างหลังอีก2ตัว3คูณกับ9ก่อนเป็น27 เมื่อได้27มาแล้วค่อยเติม0ต่อหลังอีก2ตัว ทำไมต้อง2ตัว เพราะ900อะค่ะเขามี0ต่อท้ายเข้า2ตัวถูกต้องไหมคะ ฉะนั้นเราก็ต้องเติม2ตัวเหมือนกัน กลายเป็น 2,700 นั่นเอง ง่ายไหมคะต่อไปค่ะ เรามาดูการคูณจำนวน1หลักกับจำนวนที่เป็น 1,000 ถึง 9,000 บ้าง1,000 ถึง 9,000 เรามาดูสถานการณ์นี้ค่ะ ร้านค้าขายหม้อหุงข้าวใบละ 3,000 บาทได้2ใบ ร้านค้าได้เงินกี่บาท ทำยังไงคะ 3,000 บาท 2 ใบวิธีการก็คือสามารถบวกกันก็ได้ คือเอา 3,000 บวกอีก 3,000 ก็เป็น 6,000 บาท ถูกต้องไหมคะ หรือจะใช้วิธีการคูณ นั่นก็คือมี2ใบถูกไหมคะ ก็คือจำนวนกลุ่ม 2 คูณด้วยแต่ละใบ 3,000 ก็จะได้เท่ากับ 6,000 นั่นเอง แสดงว่าร้านค้าเนี่ยได้เงินทั้งหมด 6,000 บาทนะคะ ต่อไปค่ะ พัดลมบ้างค่ะ ซื้อพัดลมตัวละ 1,000 บาทนะคะ พ่อเนี่ยซื้อ4ตัว ซื้อ4ตัว ตัวละ 1,000 1,000 1,000 พ่อต้องจ่ายเงินกี่บาท วิธีการคิดก็คือนักเรียนสามารถเอาอะไรคะ 1,000 บวก 1,000 บวก 1,000 บวก 1,000 4 ครั้ง ก็จะเป็น 4,000 บาท ถูกต้องไหมคะ หรือจะเขียนให้อยู่ในรูปของการคูณก็ได้ นั่นคือพัดลม 4 ตัวก็ 4 คูณด้วยแต่ละตัวคือ 1,000 ได้เป็นทั้งหมด 4,000 บาท ซึ่งพ่อต้องจ่ายเงิน 4,000 บาทนั่นเองนะคะ นี่คือสถานการณ์ทั่วๆไปที่เราอาจจะพบเจอนะคะ คราวนี้เรามาดูวิธีค่ะ การหาผลคูณของจำนวน 1 หลักกับจำนวน 1,000 ถึง 9,000 กันนะคะ ว่าเราทำยังไง คล้ายๆกับ 100 ถึง 900 เลยค่ะ แตกต่างกันที่อะไรคะ 1,000 จะมีศูนย์ด้านหลังกี่ตัวคะ 3 ตัว เมื่อกี้100 ถึง 900 มีศูนย์ข้างหลัง 2 ตัว ถ้าเป็น 1,000 ถึง 9,000 ก็มีศูนย์ข้างหลัง 3 ตัวนั่นเอง ฉะนั้นตัวอย่างที่ 1 ค่ะ2คูณ 3,000 2คูณ 3,000 นักเรียนก็คูณแค่อะไรคะ แค่เอา 2 คูณกับ 3 ด้านหน้า 2คูณ3ได้เท่ากับ6แล้วเราค่อยเอา6เนี่ยค่ะเติมอะไรต่อท้ายคะเติม0 3ตัวข้างหลังค่ะเป็น 6,000 นั่นเองฉะนั้น2คูณ 3,000 ก็คือจะได้ 6,000 นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ4คูณ 1,000 4คูณ 1,000 เราก็เอาแค่อะไรคะเอาแค่4มาคูณกับ1 4คูณ1ก็ได้เท่ากับ4จากนั้นเติม0ข้างหลังกี่ตัวคะ3ตัวเพราะว่า 1,000 มี0ต่อหลัง3ตัวฉะนั้นจาก4ก็จะกลายเป็น 4,000 นั่นเองค่ะง่ายไหมคะ ต่อไปค่ะ5คูณด้วย 2,000 5คูณด้วย 2,000 เราก็แค่เอา5คูณอะไรคะคูณ2 5คูณ2ได้เท่ากับ10 5คูณ2ได้เท่ากับ10คราวนี้เราเอา0ต่อหลัง10กี่ตัวคะ3ตัวค่ะ10ต่อหลังด้วย0อีก3ตัวกลายเป็น 10,000 นะคะกลายเป็น 10,000 10ต่อหลัง10นะคะแล้วก็มี0ต่อหลังอีก3ตัวนะคะเป็น 10,000 ต่อไปค่ะ3คูณด้วย 4,000 ค่ะ3คูณด้วย 4,000 วิธีการเราก็เอา3คูณอะไรก่อนคะ3คูณแค่4นั่นเอง3คูณ4เท่ากับ12เมื่อเราได้12มาจากนั้นเราค่อยเติมอะไรข้างหลังคะ0อีก3ตัวเพราะว่า 4,000 ของเราเนี่ยมี0ต่อหลัง3ตัวนั่นเองเมื่อต่อหลัง3ตัวปุ๊บจาก12ก็จะกลายเป็นอะไรคะ 12,000 เลยค่ะเห็นไหมคะ 12,000 เลยนักเรียนอย่าลืมนะคะ จำนวนที่มี4หลักขึ้นไปเราจะต้องมีการเขียนจุลภาคนะคะมีการใส่จุลภาคเข้าไปนับจากด้านหลังนะคะนับจากด้านหลัง3ตัวนะคะ3ตัวแล้วใส่จุลภาค3ตัวแล้วใส่จุลภาคนะคะนักเรียนอย่าลืมนะคะอย่าลืมเติมจุลภาคนะคะ ฉะนั้นนะคะในการคูณ1จำนวน1หลักเนี่ยกับจำนวนที่เป็น 1,000 ถึง 9,000 เนี่ยเราสามารถที่จะนำจำนวน1หลักของเราเนี่ยคูณกับเลข1ถึงเลข9นะคะคือไม่ต้องคูณทั้ง1,000 ถึง 9,000 ไปก่อนคูณแค่ตัวเลขที่อยู่ด้านหน้าของเขาจากนั้นเราค่อยเติม0ด้านหลังต่อท้ายไปอีก3ตัวเพราะเราคูณด้วยเลขหลักพันนะคะที่เป็น 1,000 ถึง 9,000 นะคะ ง่ายไหมคะง่ายมากนะคะ และจะง่ายกว่านี้ก็คือนักเรียนต้องท่องสูตรคูณให้แม่นเลยค่ะอย่าเปิดสูตรคูณแล้วนะคะห้ามเปิดกดเครื่องคิดเลขนะคะต้องท่องเองตอบเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สิ่งที่เราได้เรียนรู้ก็คือการคูณจำนวน1หลักกับจำนวนที่เป็น100ถึง900และจำนวนที่เป็น 1,000 ถึง 9,000 หลักการง่ายๆก็คืออะไรคะ เราแค่เอาจำนวน1หลักนั้นนะคะไปคูณกับตัวเลขที่อยู่ด้านหน้านะคะ ก็คือ1ถึง9นั่นเอง แล้วค่อยเติม0ข้างหลัง ถ้าเป็น100ถึง900ก็เติม0ข้างหลังแค่2ตัว ถูกต้องไหมคะ เพราะว่า100มี0 2ตัว ถึง900เนี่ยมี0แค่2ตัวนะคะ ยกตัวอย่างเช่น3คูณกับ200เห็นไหมคะ เราก็เอาแค่3คูณกับ2ก่อน ได้เป็น6 แล้วค่อยเติม0ต่อหลัง2ตัว เพราะว่าอะไรคะ200เนี่ยมี0ข้างหลัง2ตัว ถ้าเป็นคูณด้วย 1,000 ถึง 9,000 ยกตัวอย่างเช่น3คูณ 4,000 เราก็แค่เอา3คูณ4ไว้ก่อน ได้เป็น12 แล้วเราค่อยเติม0ไปอีกกี่ตัวคะ3ตัว เพราะว่า 4,000 เนี่ยมี0ข้างหลัง3ตัว เมื่อเติมไป3ตัวปุ๊บ เห็นไหมคะ เติมต่อหลัง3ตัวปุ๊บ เติมจุลภาคให้เขาเลย กลายเป็น 12,000 นั่นเองนะคะ ง่ายไหมคะนักเรียน ครูเชื่อว่าทุกคนทำได้แน่นอนเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็มีงานมามอบหมายให้นักเรียนได้ทำนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะ เล่มที่1นะคะ เรายังทำในเล่มที่1นะคะ หน้า 167 ถึง 168 มี2หน้านะคะ นักเรียนจะได้ฝึกการหาผลคูณที่เป็นจำนวน1หลักกับจำนวนที่เป็น100ถึง900และจำนวนที่เป็น 1,000 ถึง 9,000 นะคะ ง่ายมากนะคะ ทุกคนทำได้แน่นอนค่ะ ขั้นตอนในการส่งงานนะคะ ให้นักเรียนถ่ายรูปให้ชัดเจน เห็นเลขหน้าด้วยนะคะ ทั้งหน้าชัดเจนนะคะ จากนั้นส่งมายังไลน์ส่วนตัวของครูทราย แต่คุณครูขอความร่วมมือนะคะ ในการส่งแต่ละครั้งให้นักเรียนสร้างเป็นอัลบั้มประจำวันนะคะ อย่างเช่นงานของวันนี้นะคะ งานของวันนี้ครูสั่งเมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน พ.ศ. 2563 นักเรียนก็พอทำงานเสร็จแล้ว นักเรียนก็ถ่ายรูป ถ่ายรูปเสร็จก็เข้ามาในไลน์ของครูทรายนะคะ จากนั้นนักเรียนก็สร้างอัลบั้มเลยค่ะ สร้างอัลบั้มแล้วเขียนชื่ออัลบั้มว่างาน 3/พ.ย./64 นะคะ เขียนเป็นวันที่ครูสั่งเลยนะคะ ว่างานวันไหนนะคะ จากนั้นนักเรียนก็โหลดภาพเข้าไปนะคะ แค่นี้นะคะ งานของเราก็จะอยู่เป็นหมวดหมู่ตามวัน แล้วก็จะได้เช็คง่ายนะคะ ว่าทุกคนขาดงานหรือเปล่านะคะ ครูฝากไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ต้องขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ